นี้จะเป็นคลิปสรุป feeling การขับขี่ Royal Enfield Guerrilla 450 นะครับ จากในคลิปก่อนหน้านี้ที่เอาออกไปขับขี่มาแล้ว ผมมีความรู้สึกว่าในบรรดารถที่ผมทดสอบในวันนี้เนี่ย ผมชอบรถคันนี้มากที่สุดด้วยเหตุผลอะไร แล้วก็รถคันนี้เหมาะกับใคร หรือว่าไม่เหมาะกับใคร Guerrilla 450 ได้เปรียบกว่าตรงไหน เดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Jast Sreepomsa Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Royal Enfield อุดรธานีเป็นอย่างมากนะครับ ที่ได้มาออกบูธขับขี่ถึงจังหวัดสกลนคร ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ทดสอบขับขี่รถหลาย ๆ รุ่นที่ทาง Royal Enfield อุดรธานีมาทดสอบขับขี่ในวันนี้ แต่ว่าทั้งหมดจะเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ 650 twin ของ Royal Enfield หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bear 650 Super Meteor 650 หรือว่า Shotgun 650 ยกเว้น Classic 650 เนาะที่วันนี้เนี่ยจะมีแค่ตัวโชว์มานะครับ ยังไม่มีตัว test ride ก็เลยยังไม่ได้ลองนะฮะ แต่ว่าในบรรดา 650 twin เนี่ยผมชื่นชอบ feeling การขับขี่ของ Shotgun 650 มากที่สุดนะครับ ซึ่งเหตุผลก็ได้อธิบายในคลิปรีวิว feeling Shotgun 650 ไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดรวมรถทั้งหมดที่ทาง Royal Enfield อุดรเอามาให้ทดสอบในวันนี้เนี่ยรวม Guerrilla 450 เข้าไปด้วยแล้วเนี่ยผมชอบรถคันนี้มากที่สุดนะครับชอบ Guerrilla 450 มากที่สุด ซึ่งก็มีเหตุผลอยู่นะครับว่าทำไม ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยไล่เรียงรายละเอียดระหว่างคลิปไปเรื่อยๆนะครับแต่เอาจริงๆแล้วผมเคยทดสอบรถคู่ฝาแฝดที่ใช้เครื่องยนต์เดียวกันกับ Guerrilla 450 มารอบนึงแล้วนะครับก็คือ Himalayan 450 แต่เนื่องจาก Himalayan 450 เนี่ยเขาเป็นรถแนวกึ่งกึ่ง adventure กึ่งกึ่ง touring นะครับเครื่องยนต์ก็เลยถูกปรับเซตอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ระบบช่วงล่างก็เป็นอีกแบบนะครับก็คือเป็นล้อหน้า 21 หลัง 17 แล้วก็เป็นวงล้อซี่ลวดแบบมียางใน ส่วนระบบช่วงล่างก็มีระยะยุบระยะยืดที่เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่า Guerrilla 450 เนี่ยถึงเขาจะเป็นรถแนว roadster นะครับหรือว่าแนว modern classic ก็จริง แต่ว่าหลาย ๆ อย่างในรถคันนี้ที่ทาง Royal Enfield ปรับเปลี่ยนมาให้เหมาะกับ character ของตัวรถเนี่ยส่วนตัวผมนั้นชอบเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้รีวิวว่าแต่ละชิ้นส่วนเป็นยังไงนะครับรายละเอียดเจาะลึกแต่ละอันแต่ละอย่างเป็นยังไง อาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปรีวิวรายละเอียดเมื่อหลายเดือนก่อนในช่วงที่เขาเปิดตัวมาใหม่ ๆ แล้วนะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิว feeling การขับขี่อย่างเดียวเนาะหรือว่าความรู้สึกที่ผมมีต่อรถคันนี้นะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะมี 3 เรื่องหลักๆ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของ first impression นะครับ feeling ท่าขับขี่นะครับ ท่านั่งเนาะว่าเบาะเป็นยังไง แฮนด์เป็นยังไง พักเท้าเป็นยังไง ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยขอ spoil ให้ฟังเลยว่าผมชอบ feeling ท่าขับขี่แบบนี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามัน match กับตัวผมนะฮะ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกดีกับรถคันนี้นะครับ รู้สึกชอบรถคันนี้ ส่วนเรื่องที่3เนี่ยก็คือรถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ รถคันนี้มันน่าจะใช้งานได้ดีกับคนที่มีแนวคิดประมาณไหน มันมีความคุ้มค่าตรงไหน แล้วก็แน่นอนนะครับสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับรถแบบนี้ หรือว่ารถคันนี้ไม่เหมาะกับใครนั่นเอง ในคลิปนี้ก็จะมีเล่าให้ฟังอยู่ 3 เรื่องหลักๆ เหมือนเดิมนะครับ โอเคมาที่เรื่องแรกนะครับ เรื่องของ first impression หรือว่า feeling ขับขี่เนาะก็ต้องยอมรับตรงๆนะครับว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยผมค่อนข้างจะมีความชื่นชอบรถรุ่นนี้เนี่ยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ผมไปถ่ายคลิปที่โชว์รูมคันสีฟ้าขาวนะครับซึ่งอย่างที่พูดในคลิปนั้นนะครับว่าตัวจริงกับใน สื่อโซเชียลเนี่ยตัวจริงสวยกว่ามากนะครับแต่พอมาเจอสีนี้นะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกชื่นชอบรถคันนี้มากกว่าคันนั้นซะอีกนะครับถึงคันนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะที่เขาจะมีการตัดฟังก์ชันบางอย่างออกไปแต่ว่าโดยรวมของตัวรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าทรงกลมแต่ว่าบางหรือว่าโช้คอัพด้านหน้าเทเลแต่ว่าก็มีขนาดใหญ่มียางหุ้มแกนโช้คมาให้หรือว่าถังที่เป็นทรงคลาสสิกเบาะเป็นตอนเดียวท้ายตูดเป็ดแล้วก็มีท่อไอเสียที่ดีไซน์ได้ถูกใจเนี่ยก็คือดีไซน์โดยรวมแล้วส่วนตัวผมค่อนข้างจะชื่นชอบรถคันนี้ประมาณนึงอยู่แล้วนะครับก็คือเวลาเรามองไปเนี่ยส่วนตัวผมนะผมมีความรู้สึกว่ามันดูเรียบเนียนตานะครับมันดูกลมกล่อมนะมันดูแบบเซ็กซี่นะก็คือความรู้สึกที่เดินวนรอบรถเนี่ยก็คือชื่นชอบประมาณนึงแล้วแล้วพอเวลาขึ้นคล่อมเนี่ยก็เป็นอย่างที่คิดไว้จริงๆนะครับด้วยมิติตัวรถที่ทาง Royal Enfield Design Guerrilla 650 คันนี้ให้เป็นขนาด Compact เนี่ยเลยทำให้ส่วนตัวผมที่มีความสูง 175 น้ำหนัก 65 กิโลกรัมสามารถขึ้นคล่อมแล้วก็ลงขาทั้งสองข้างได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าตัวเบาะรถเนี่ยมีความสูงเบาะเพียง 78 เซนติเมตรเท่านั้นและสิ่งที่ผมชอบมากตอนที่ผมนั่งเนี่ยก็คือเบาะรถมันนิ่มมากๆนะครับในบรรดารถที่ผมทดสอบขับขี่ในวันนี้เนี่ยตัว 650 Twin ทุกคันเนี่ยเบาะจะแข็งกว่า Guerrilla 450 หมดเลยนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้านในเนี่ยเขาใส่เซลล์หรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าแต่ตัวเบาะรถเนี่ยนิ่มก้นมากๆนะครับก็คือแค่ขึ้นนั่งก็รู้สึกดีกับก้นแล้วนะฮะส่วนจังหวะตั้งรถตรงขึ้นมาเนี่ยเนื่องจากดีไซน์ของตัวรถมันไม่ได้มีขนาดใหญ่นะครับถึงน้ำหนักตัวรถอาจจะเยอะถึง 185 กิโลกรัมแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยนะฮะผมสามารถขึ้นคล่อมแล้วก็ตั้งรถตรงได้แบบง่ายๆได้เลยนะครับซึ่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมชื่นชอบรถคันนี้นะฮะก็คือส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบรถที่ขี่ง่ายนะครับควบคุมง่ายนะครับถ้าเกิดรถคันไหนผมสามารถขึ้นคล่อมแล้วก็เข็นเดินหน้าถอยหลังได้หรือว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยมันหน่วงเนี่ยผมจะให้น้ำหนักในความชื่นชอบรถรุ่นนั้นมากเป็นพิเศษนะครับซึ่งนี่ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวผมเนาะส่วนพักเท้าเนี่ยก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบในรถคันนี้ก็คือมันไม่ได้หย่อนต่ำมากเกินไปนะครับอยู่ในท่าขับขี่ที่ควบคุมได้ง่ายส่วนแฮนด์ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ดึงเราก้มไปทางด้านหน้ามากไปหรือว่ากางศอกเรามากไปนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าท่าขับขี่ของ Guerrilla 450 เนี่ยมัน match กับสัดส่วนของตัวผมเองค่อนข้างลงตัวนะครับก็คือส่วนตัวผมมีความคิดแบบนี้นะการได้ขึ้นคร่อมรถคันไหนแล้วก็ทำให้เรารู้สึกขี่ได้ดีขี่ได้ง่ายมันจะทำให้เรารู้สึกอยากจะขี่เขาบ่อยๆนะครับอยากจะขับเขาทุกวันนะครับผมค่อนข้างจะรู้สึกดีกับรถแบบนี้นะครับแต่ว่ารถหนักหรือว่ารถสูงไม่ใช่ว่าขี่ไม่ได้นะก็ขี่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเลือกได้เนาะเราก็อยากจะขี่ในลักษณะที่ผ่อนคลายนะครับขี่แบบสบายใจเนาะอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมเนาะที่ทำให้ผมชื่นชอบรถคันนี้นะครับส่วนจังหวะที่เปิดสวิตช์เนี่ยเนื่องจากคันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเรือนไมล์เขาก็เลยจะเป็นแบบกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลซึ่งก็จะมีบอกความเร็วเป็นเข็มนะครับแล้วก็มีไฟบอกเกียร์มีแถบแสดงสถานะต่างๆที่เป็นดิจิตอลต่างๆบอกพวกโหมด Eco โหมด Performance เนี่ยก็มีบอกนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับอีก2รุ่นที่เหลือเนี่ยที่เขาใช้จอ TFT ขนาด 4 นิ้วเนี่ยในจอ TFT จะทำให้เราขับขี่ได้ง่ายได้สะดวกมากกว่านะครับอันนี้ยังไม่รวมพวก Google Map ที่เป็นฟังก์ชันเสริมสำหรับรุ่นจอ TFT ด้วยนะครับก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของความสะดวกเนี่ยจอ TFT จะทำได้ดีกว่านะครับจะทำได้สะดวกกว่า ต่อมาเรื่องของเครื่องยนต์และช่วงล่างนะครับ เดี๋ยวเอาเรื่องเครื่องยนต์ก่อนเนาะ ซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ Guerrilla 450 คันนี้ไม่ได้อยู่ในความสนใจของหลายๆคน เพราะว่าถึงตัวรถเขาจะเป็นขนาด 450 ก็จริง แต่เขาเป็นแบบ1สูบ เพราะฉะนั้นจังหวะที่ผมสตาร์ทรถครั้งแรกเนี่ย เสียงมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะฮะ อาจจะไม่ได้เร้าใจเหมือนกันกับเพื่อนร่วมค่ายอย่าง 650 Twin นะครับ ที่ถึงจะเป็นเครื่อง 2 สูบก็จริง แต่เขาใช้ข้อเหวี่ยง 270 องศา ก็คือแค่มีท่อไอเสียนุ่มๆสักใบเนี่ย มันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับ มันจะขี่มันขี่สนุกขี่เร้าใจได้ feel เหมือน Triumph ได้ feel เหมือนฮาร์เลย์หรือว่า Ducati ไปเลย แต่สำหรับ Guerrilla 450 นั้นเนื่องจากเขาเป็นรถสูบเดียวนี่แหละ หลายคนก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดจะซื้อรถแนวนี้เนี่ยเขาก็อยากจะไปให้มันถูกใจมากกว่า ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าใช้รถ1สูบมาทั้งชีวิตแล้ว ถ้าเกิดจะมีรถแนวนี้สักคัน ก็อยากจะได้ feeling ที่แตกต่าง ก็ไม่แปลกนะครับ ก็ไม่ได้มีผิดมีถูกอะไร ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองข้าม Guerrilla 450 ไปเพราะเรื่องนี้ แต่ว่าจังหวะที่สับเกียร์แล้วก็ปล่อยไหลขึ้นทางลาดยางไปแล้วเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งไปเลยนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยขับขี่เครื่องบล็อกนี้ที่อยู่ใน Himalayan 450 มาก่อน ตอนนั้นผมยังจำได้นะว่ามันอาจจะมีอัตราเร่งที่พุ่งดีก็จริง แต่ว่าใน Guerrilla 450 นั้นดีกว่านะครับจนผมตกใจเลยนะครับ
โอ้โห
แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเนาะเลยลองอีกรอบหนึ่งนะครับจังหวะวนกลับจากไฟแดง
ส่วนตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็จะถูกลงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดซื้อโอ้โห ดูอัตราเร่งกันก่อนฮะ
ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ยืนยันได้ชัดเจนเลยนะครับว่า character ของเครื่องยนต์ Guerrilla 450 เนี่ยมันค่อนข้างจะตอบสนองได้ไวในช่วงที่เราใช้รอบขึ้นไปประมาณนึงนะครับแต่ว่ารถคันนี้แอบเสียดายเนาะเพราะว่ามันเป็นรุ่นเริ่มต้นก็เลยไม่มีรอบเครื่องให้ดูเหมือนรุ่นที่มีจอสี TFT ก็แอบเสียดายอยู่นิดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเอาแค่ feeling จังหวะใส่เกียร์เนี่ยจังหวะสับเกียร์เนี่ยใช้ความรู้สึกเนาะว่าเครื่องยนต์มันไปถึงจุดนี้แล้วค่อยสับเกียร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ขี่มันขี่สนุกมากๆนะครับอัตราเร่งเนี่ย0ถึง100หรือว่า110เนี่ยดีกว่า 650 Twin ของ Royal Enfield ซะอีกนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ขี่รถเร็วด้วยเนาะก็คือใช้ความเร็วไม่เกิน120อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมกลับกล้าที่จะขี่ขึ้นไปแตะ130เลยนะครับเพราะว่าอัตราเร่งเนี่ยมันต่อเนื่องไปจนสุดเกียร์6ที่ประมาณ130ก็คือผมขอบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับเครื่องยนต์1สูบบล็อกนี้เนี่ยที่ Royal Enfield ใช้ชื่อว่า Sherpa เนี่ยคือทำอัตราเร่งได้ดีมากนะครับถึงสเปคในกระดาษเนี่ย Royal Enfield จะบอกว่ามีแรงม้า40ตัวกับแรงบิด40นิวตันเมตรก็จริงแต่ว่าเวลาขับขี่จริงเนี่ยมันจะได้อีก feel หนึ่งไปเลยนะครับขี่ดีขี่สนุกขี่มันมือ มากๆ ส่วนจังหวะเอาไปขี่ในเมืองเนี่ยอย่างที่ผมบ่นในคลิปก่อนหน้านี้เนาะก็คือรถหลายๆรุ่นของ Royal Enfield เนี่ยเขาจะมีมือเบรกมือคลัตช์ที่มันใหญ่ๆ แต่ใน Guerrilla 450 เนี่ยเขาจะทำมือคลัตช์เล็กเหมือนพวกรถญี่ปุ่น ซึ่งมันทำให้ผมถนัดมากขึ้นนะครับแล้วก็จังหวะใส่เกียร์ถอนเกียร์เนี่ยก็ทำได้เรียบทำได้ smooth นะครับบวกกับแฮนด์เนาะที่เป็น handlebar ยกสูง แต่ก็ไม่ได้สูงมากเนี่ยทำให้เราสามารถขับขี่ซอกแซกได้สบายนะครับสามารถขี่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้แน่นอน ส่วนช่วงล่างนั้นก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมชื่นชอบรถคันนี้มากๆนะครับเพราะว่าจังหวะที่ผมใช้อัตราเร่งเนาะใช้ความเร็วสูงขึ้นไปแล้วเนี่ยผมไม่รู้สึกว่ามันหน้าเบาหน้าเลื้อยหน้าส่ายเลยนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของรถสไตล์นี้นะครับที่เขาจะถูกออกแบบให้มันมีความ match กับถนนลาดยางที่ความเร็วสูงมากกว่าเนาะแต่พอจังหวะที่ผมเอาไปขี่ในเขตชุมชนนะครับที่เป็นทางคอนกรีตแล้วก็มีรอยต่อระหว่างคอนกรีตเนี่ยผมกลับมีความรู้สึกว่ามันสามารถซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่ารถหลายๆรุ่นที่ผมทดสอบในวันนี้อีกนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะตัวเบาะรถหรือเปล่าที่ผมบอกว่าเหมือนมันจะมีเจลข้างในเลยทำให้การสั่นสะเทือนขึ้นมาที่เบาะรถเนี่ยเรารับรู้ได้น้อยกว่าหรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าระบบช่วงล่างเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแบบนั้นนะฮะแต่พอผมมาดูสเปคของโช้คแล้วเนี่ยถึงได้ร้องอ๋อนะครับก็คือระยะยุบด้านหน้านั้นมีมากถึง 140มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ระยะยุบด้านหลังนั้นก็มากถึง 150มิลลิเมตรก็คือมันมีระยะยุบระยะยืดค่อนข้างเยอะนะฮะก็เลยจะมีความนิ่มนวลในจุดนี้ แต่ว่าใช้ความเร็วขึ้นไป 120 130 ก็เอาอยู่นะครับส่วนระบบเบรกนั้นผมอาจจะไม่ได้ลองจริงจังมากนักนะครับแต่ว่าผมชอบ feeling ของเบรกหลังนะซึ่งพอมาดูจานหลังเนี่ยก็คือมีขนาดใหญ่มากนะครับมีขนาดใหญ่ถึง 270มิลลิเมตรเลย แล้วก็ใช้ปั๊มเบรกของไบเบ้ก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเบรกหลังเนี่ยเบรกอยู่นะครับเพราะว่าจานหลังมันใหญ่เนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ลากล้อหรืออะไรนะเพราะว่าระบบ ABS ของ Royal Enfield เนี่ยเขาทำงานได้ค่อนข้าง smooth นะค่อนข้างเนียนไม่ได้ต่อเท้าเราจนตกใจเหมือนรถหลายๆรุ่นที่ผมเคยทดสอบขับขี่ส่วนเบรกหน้านั้นก็จะเป็นจานดิสเบรกข้างเดียวนะครับตามสไตล์รถแบบ roadster ซึ่งผมว่าข้างเดียวก็ดีแล้วนะครับมันดูคลาสสิกมันดูย้อนยุคดีแล้วนะฮะแต่ว่าจานหน้าก็จะเป็นไซส์ใหญ่มากถึง 310มิลลิเมตรแล้วก็เป็นปั๊มไบเบ้นะครับเป็นแบรนด์ลูกของ Brembo แล้วก็มีสายถักอะไรพวกนี้มาให้นะฮะช่วงล่างเนี่ยส่วนตัวผมเพียงพอนะครับแทบไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็คือโดยรวมของตัวรถเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบเนาะผมก็เลยอาจจะค่อนข้างจะพูดว่าชอบหรือว่าพูดว่าดีแล้วค่อนข้างจะบ่อยนะฮะก็คือชอบจริงๆนะครับไปขับขี่มาแล้วรู้สึกดีกับรถคันนี้มากๆซึ่งก็เลยจะเป็นบทสรุปนะครับในเรื่องที่ 3 ก็คือรถคันนี้มันเหมาะกับใครนะครับรถคันนี้มันคุ้มค่าตรงไหนเอาคุ้มค่าก่อนเนาะคุ้มค่าเนี่ยราคาค่าตัวนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยถ้าเกิดรุ่นเริ่มต้นที่ผมทดสอบในวันนี้ก็จะมีค่าตัวเพียง 179,900 บาท ส่วนอีก 2 รุ่นที่มีจอสี TFT เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 4,000 กับ 6,000 บาท ก็คือ 183,900 สำหรับรุ่นกลางที่เป็นสีดำแล้วก็มีสติกเกอร์สีเหลืองแดง ส่วนตัวท็อปเนี่ยก็จะมี 2 สีเนาะก็คือสีเหลืองที่มีสีม่วงแซมกับสีฟ้าขาวที่ผมทำรีวิวไปเมื่อหลายเดือนก่อน กับค่าตัว 15,900 ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนซื้อช่วงนี้ก็จะได้ gift ส่วนลดอีก 10,000 บาททำให้ราคาจริงของเขาก็จะถูกลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถซื้อเงินสดในราคา 170,000 กว่าบาทได้หรือว่าถ้าเกิดเราจะซื้อเงินผ่อนเนี่ยเราก็สามารถดาวน์ 2-3 หมื่นอัตราดอกเบี้ยรายปีผ่อนเดือนละ 3,000 กว่าบาทได้นะครับซึ่งราคาเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ผมมองว่ารถคันนี้คุ้มค่าพอมาบวกกับประสิทธิภาพของช่วงล่างนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ที่ผมไปทดสอบขับขี่มาแล้วเนี่ยอัตราเร่งหรือว่ากำลังของเขาเนี่ยถ้าเกิดขี่สัก 120 130 เนี่ยเพียงพอนะครับเหลือกินเหลือใช้เลยนะฮะคือพูดง่ายๆว่าช่วงล่างมันก็ดีนะครับเครื่องยนต์มันก็แรงใช้ได้นะฮะแถมดีไซน์ก็เป็นสไตล์ที่ก็คือส่วนตัวผมชอบเนาะผมก็เลยอาจจะมองว่ามันเป็นสไตล์ที่สวยสไตล์ที่ดูดีขนาดที่กำลังดีนะครับไม่ได้ใหญ่เทอะทะไม่ได้เบาะสูงเกินเนาะซึ่งรถคันนี้เนี่ยมันเหมาะกับคนประมาณผมนี่แหละใครที่มีสัดส่วนส่วนสูงใกล้เคียงกับตัวผมแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าอยากได้รถที่ขับขี่ง่ายๆนะครับไม่ได้เกี่ยงว่าจะเป็น1สูบหรือกี่สูบเนาะแต่ว่า CC เยอะเนี่ยมันก็จะได้เปรียบในเรื่องของอัตราเร่งเราเน้นใช้อัตราเร่งขี่ยืนพื้นสัก110 120รถคันนี้เนี่ยเหมาะนะฮะแต่ว่า top speed เนี่ยเห็นเซลล์เขาบอกว่า170เลยนะแต่ว่าผมก็ไม่ได้กล้าลองขนาดนั้นนะครับผมคิดว่า130ก็เร็วมากแล้วสำหรับตัวผมแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะใช้ความเร็วมากกว่านี้นะครับวิ่งกับเพื่อนๆที่ใช้ความเร็วยืนพื้น140 150 160เนี่ยนี่แหละก็คือข้อจำกัดของรถคันนี้นะครับคือไม่ใช่ว่ามันขี่ไม่ได้นะแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้รอบสูงนะครับลากรอบเค้นรอบซึ่งด้วยความที่เป็นรถหนึ่งสูบเนี่ยมันก็อาจจะมีความสั่นสะท้านความสั่นสะเทือนค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าใครชอบใช้ความเร็วเยอะๆนะครับไปกับกลุ่มเพื่อนที่ใช้รถความเร็วสูงนะครับขี่เร็วขี่ไวไปพวกรถสปอร์ต full fairing ก็อาจจะเหมาะมากกว่านะครับคือไม่ใช่มันไม่เหมาะนะมันก็ขี่ไปได้อยู่แหละแต่ว่ามันจะเหนื่อยไงกับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเห็นเหมือนลายยางเขาจะลุยได้เนาะดูทรงมันเหมือนจะเป็นพวกรถ Scrambler หน่อยๆเนาะแต่ความเป็นจริงแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ไปลุยได้ขนาดนั้นนะครับก็คืออาจจะขี่ทางลูกรังทางดินพอได้นะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบสไตล์ Scrambler ลุยจ๋าขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดใครจะเน้นลุยเนี่ย Guerrilla 450 ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับมันไม่ได้เหมาะกับการลุยแบบนั้นนะฮะถ้าเกิดใครจะลุยมากๆเนี่ย Himalayan 450 จะตอบโจทย์มากกว่าแน่นอนนะครับก็คือสรุปง่ายๆคือถ้าเกิดใครมีไลฟ์สไตล์ประมาณผมนะครับก็คือไม่ได้ขี่เร็วมากใช้ความเร็วอยู่ประมาณ100 120แต่ว่าชอบรถที่มีอัตราเร่งดีแต่ก็ขี่ง่ายนะครับขี่เที่ยวก็ดีขี่ประจำวันก็ได้ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงไปส่วนค่าตัวก็ถ้าเกิดซื้อสดก็อยู่ประมาณ170,000เนาะแต่ถ้าเกิดผ่อนก็เดือนละ 3,000 กว่าบาทเท่านั้นถ้าเกิดใครอยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย Guerrilla 450 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมอยากให้ลองนะซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่แน่ใจนะครับว่า feeling การขับขี่ที่ผมทดสอบวันนี้มันจะเหมาะหรือว่ามันจะ match กับเราหรือเปล่าก็สามารถไปทดสอบตัวจริงที่โชว์รูม Royal Enfield อุดรธานีได้เลยนะฮะหรือว่าเกิดใครโอเคแล้วนะครับมองดูโดยรวมแล้วก็ชื่นชอบแล้วก็คิดว่ารถคันนี้มัน match กับเราแล้วอยากจะคุยรายละเอียดการซื้อเลยก็สามารถโทรศัพท์ไปติดต่อสอบถามกับทางฝ่ายขายของ Royal Enfield ตามเบอร์โทรด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวเนาะค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะว่าผมชอบนะ อันนี้พูดจากใจเลยนะครับ ไม่ใช่ขายของก็คือชอบรถคันนี้นะครับ ชอบทั้งดีไซน์ ชอบทั้งท่าขับขี่ ชอบทั้งกำลังเครื่องยนต์นะฮะ ก็เลยอาจจะพูดถึงข้อดีมากกว่าข้อเสียเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีความรู้สึกเป็นอย่างอื่น ก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้ละกันนะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปจะพาไปรีวิว หรือว่าไปขับขี่รถรุ่นไหน ก็คอยติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ